เอานะครับยังอยู่ในเรื่องของโควิดนะฮะทางสปสช.ดึงร้านยาร่วม “เจอ แจก จบ” นะครับจ่ายยาติดตามอาการผู้ป่วยโควิดแล้วก็มีสิทธิบัตรทองข้าราชการแล้วก็อปท.ครับ สำนักงานหลักประกันสุขภาพครับจับมือสภาเภสัชกรรมเพิ่มช่องทางบริการผู้ติดเชื้อโควิด -19 ที่ไม่มีภาวะเสี่ยงนะครับ ไม่แสดงอาการรุนแรงรักษาแบบผู้ป่วยนอกและแยกกักตัวที่บ้าน “เจอ แจก จบ” โดยให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถไปรับยาฟรีได้ที่ร้านยาทั่วประเทศกว่า 700 แห่งเลยนะครับทางสปสช.ดีลเอาไว้แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะมีคำแนะนำและการติดตามอาการจากเภสัชอีก 48 ชั่วโมงและหากอาการรุนแรงขึ้นจะส่งต่อเข้าระบบให้แพทย์ดูแลต่อไปสำหรับผู้ที่มีสิทธิบัตรทองข้าราชการและพนักงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้สังเกตป้ายข้อความหน้าร้านยาด้วยนะฮะว่าสถานบริการเภสัชกรรมชุมชนและเครือข่ายเภสัชกรอาสาปรึกษาโควิดผ่านระบบเภสัชกรรมทางไกล เห็น2ข้อความนี้นะครับสามารถที่จะ เข้าไปรับยานะครับหรือว่าไปบอกต่อก็ได้ว่าเนี่ยที่นี่นะฮะเนี่ยใครเป็นโควิดไปรับยาที่นี่ได้เลยไม่ต้องไปโรงพยาบาล
ครับ
นะครับ เพื่อหรือว่าจะสอบถามร้านยาที่เขาร่วมโครงการได้นะครับหรือว่าจะสักเนี่ยครับดูจากหน้าเพจของเราเลยนะครับที่จัดบริการอยู่ตอนนี้จะมี เว็บไซต์ขึ้นให้อยู่นะครับ
ครับ
www.nhso.go.th/download นะครับแล้วก็ /197 นะครับ
หรือว่าจะเข้า Google แล้วก็พิมพ์ว่าสปสช.ก็ได้ แล้วก็ไปหาในเว็บไซต์เอานะครับ
ได้เลย นะครับ